อ่าสวัสดีตอนเช้าจ้า เอฟ ซี ทุกคน ลุงเอาส่งมาให้น้องใส่หน่อยเด้อ เด้ไปตลาดตอนเช้ามาพี่น้อง ได้อันนี้แซนด์วิชให้น้องลุง มามักอันนี้ แล้วก็เค้กกล้วยหอม แม่นบ่ เค้กกล้วยแม่นแหละเค้กกล้วยหอม ได้ปลาลูกโลนึง แล้วก็ได้อันนี้ ได้พักเอื้อยคอยอยากกินป่นปลาเลยซื้อปลาดุก ผักอยู่ในตู้ก็ยังอยู่ก็เลยซื้อปลาดุกโลหนึ่ง แล้วก็เครื่องใส่ของซอย น้ำเพื่อนอันนี้พี่น้องเอ้ย
สบายดีจ้าปะลุง โอ้ย
พาน้องนั่งดีๆ
เอาเม็ดหนึ่ง กินบ่อน ไม่ได้แกะให้จ้ะ อืม
กินนะคะเอื้อยนะ ปันกันกินลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แกนี่ออกซะก่อน
เล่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  ยียีเตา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 
จะหน่อยกินเจียเข้าไป
ยียายี เออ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 เว อืมอืมเออมาเออมือ เออมือเอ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 อมือ
อืมเอามาเอามา
อ๋อ เออ มือแม่ ฮ่าฮ่า ดัน
ปิ้งปลาน่ะไว้นี่ป้อนกับน้องเด้อ
โอ้ย
กับน้องเด้อ กินปลาดุกไว้
อืมแซ่บบ่ นี่แม่แล้วก็ปิ้งปลา ปิ้งปลาดุก
เด็กๆก่อน
ไม่อยากกินอันนี้แม่ อยากกินอันนี้อ่ะ เลือกนั้น ก็หมักก็จริง ฉันจับแต่ตัวนี้จะใช่ แค่นี้วะ เป็นสนุกอ่ะ
กินแล้วพากันแกะกินเลย
น่าน่าน่าจะอยากอันนี้มากกว่า
ฮะ
ว้า ตั้งแต่เห็นไอ้แม่ มากอะเห็นน้องจับแต่อันนี้
เอาเจ้าคือบ่แกะให้น้องซะ เออพากันกินสองเอาน้อง อันนี้ก็เศร้าหาพันอันนี้ก็เศร้าหาพัน คือสีแสบอยู่ จับจังซี่ลูก แสน มันมียามมื้อเช้า เขาขายยามมื้อเช้าปะแล้ว ปะแล้ว ดี กินลูกกิน กินเด็กๆกิน เออวางไว้ลูก กินใส่ผักน้ำ อืมกัดโลดนะ แซ่บบ่ ตั้งก็ตั้งไก่ให้เนาะ เบิ่งน้องเด้อ ยินบ่ อยู่น้ำปลามนถาเด้อลูกเด้อ อืม เห็นได้ได <laughs> อยู่ป้าถ่าเด้อลูกเด้อ อืม เด้อ ไม่ไปหมุกเด้อลูกเด้อ
โอ้ย
อืมเอาพอแล้วหอมแล้วอืมเอาพอ
เออ
โอ้ยหมักย่องแท้ๆ ปิ้งปลาดุกให้เด็กๆก่อน กินข้าวกินน้ำแล้วเสร็จแล้วไป ฝากป้าเบิ่ง ป้าเพิ่นเบิ่ง ป้าเพิ่นสิอยู่หลายมื้ออยู่ โทรหาพ่อเพิ่นแล้วว่าสิมาเอาลูกเด้อว่ะ ส่งเสียงไปไปโทรมิจิลีแล้วบ่ได้ตอบรับแนวใดพ่อก็เด้ เบิ่งแล้วก็มาจอบลูกหน่อยเด้อ มาจอบเขาแน่ มันมีพริกเผาบ่บ่กินบ่ กินลูก แซ่บบ่กินอันนี้ลูก ถูกใจบ่ ถูกใจอยู่บ่
ใจ
ถูกใจ มืดเถอะเด้ ครึ้มฝนตก ลูกพอเลยเด้ออย่าพาตกเด้อ เดินทางมันเปียก อยู่กับป้าอย่าดื้อเด้อลูกเด้อ อยากกินอยากอันนี้ก็โทรบอกแม่เด้อ ยินบ่ โทรหาแม่ ข้าวต้มขนม ไข่ก็ย่างแม่เราบ่ได้ซื้อหมูก็ย่าง มันจะกินนอกเหนือจากหันค่ะ เด้อ
อืมอืม
มีพันซื้อแพมเพิร์สให้น้อง ห้านเขาบ่ทันเปิดมีแต่เช้าอยู่
ยัง
กินนี่ก็อิ่มแล้วคุณเจ้านะนี่เดี๋ยวยังอยู่
น้องคือบ่กิน
จักน้ำนองแล้ว ต้องแม่บิให้เด้อ บิคนละครึ่งเนาะ
โดย
เอาออกเนาะอันนี้เนาะ อืม
อืมสงสัยน้องบ่มัก
เอาลูกอ่ะกินโรดเดอร์พักกันเด้อ ใส่กรอบกับคนละครึ่ง อืม อืม กัดลูกลูก เออนั่นนั่นแหละลูก โอ้ยกิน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  กินกินกินนี่แม่ไปเอาน้ำให้ แม่ไปเอาน้ำให้นั่งนั่งนั่ง นั่งกินด้วย เอาน้ำให้เด้อ เอา เออไปไหว้คุณ อิ่มแล้วยังใส่กรอกยังใส่กรอก ยังใส่กรอก กะเพราอิ่ม นี่ใส่กรอกนี่ มา โอ้เกาดาบเขาคุณไป ยังใส่กรอกยังวะ มาแม่ ยังใส่กรอกนี่ แม่ แม่เอ้ยลูก แม่ อันนี้ก็พับไปก่อนสี่อันนะจุกตั้งตู้เย็นไว้ จุ่มนี่ฮะจุ่มแกะอันนี้กินให้เบิดเด้อ เห็นบอก อันนี้ก็พับไป เอา ยังยังเอาชัดเอา นี่ได้นี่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  มากิน มา
เหลือใส่กรอกเหลือใส่กรอก อืม บ่เหลียวตามอง
โอ้ยส่งก็ได้มาไม่หมัดยางเห็นไหม หมัดยางเนาะ ส่งเอ้ยส่งใหม่ๆได้เย็นค่ะมันหักอันนั้นมันใหญ่กว่า เอา เนาะ เอาลูกบ่เป็นหยังดอกลูก จะยุงไปทางใด อ่ะกัดนี่
อืมกัดกัด
กินใส่กรอกนี่ นี่ เอาลูกอ่ะ กินเจ้าน้องบ่กิน อ่ะ กิน
ขนมปังละเลี้ยวเป็นน้ำ
หั่นแหละกินโลดมันอ่อนนิ่ม
อืม ใส่แหนม
เอาไปแหละพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ดีจะไปเตรียมตัวอาบน้ำอาบท่าก่อน
บ๊ายบาย
สักเหตุยังมองน้อยๆนะ